สวัสดีครับ Hello
อะไรยัง พร้อมไหมคะพร้อมไหม อ่ะพี่เจมส์คะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Brother
ก็ครับผมวันนี้ได้มาร่วมงานนะครับเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของเครื่องปริ้น Brother นะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆกับหลาย ๆ อย่างแม้ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันของเขาเองนะครับผมความเล็กกระทัดรัดที่ย่อส่วนมา แล้วก็เรื่องความปริ้นคมชัด no border ด้วยนะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น new innovation มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับมันเหมือนแบบ gap generation ที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงจากเครื่องปริ้นเดิมๆกลายเป็นเครื่องปริ้นแบบใหม่ที่มันเป็นของแต่งบ้านได้ด้วย ก็ลองไปดูกันนะครับ Brother
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างคะ
โอ้ยหลายอย่างฮะคือแบบพอเราทำอ่ะเราเป็นทำร้านอาหารด้วยเนาะเรามีทำ fine dine หนึ่งคือเราต้องมีการปริ้นรูปเมนูรูปแรกที่เราถ่ายมาเนี่ยเพื่อให้ทีมงานทุกคนรู้ว่าเราจะเสิร์ฟแบบนี้นะ สีมันต้องไม่เพี้ยนนะ ซึ่งอันเนี้ยเราใช้อยู่แล้ว อย่างที่สองคือพอโตขึ้นมันมีเรื่องงานเกี่ยวกับเอกสารค่อนข้างเยอะ เราก็เป็นคนที่ต้องปริ้นค่อนข้างเยอะ แต่บางทีก็ไม่ได้อยู่บ้าน เราก็สามารถปริ้นจากที่ไหนก็ได้นะฮะผมคือมันสะดวกมากคือมันตอบโจทย์แบบคนรุ่นใหม่สำหรับเราอ่ะอ่ะและอย่างอย่างที่สามคือพออย่างที่บอกเล็กกระทัดรัดและสวย
นะคะ
ใครที่อยู่ห้องคอนโดอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันแบบมันวางแล้วมันไม่กระเดิดกระดาษเหมือนแบบอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยครับผมก็คือรวมทุกอย่างสำหรับคน gen นี้เลย
เห็นว่ามาในงานวันนี้แล้วก็จะได้แบบส่วนลดพิเศษพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่คือถ้าบอกว่าคือถ้าใครซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนะครับผมก็จะได้ประกันยืดยาวเป็น สาม ปีเลย ซึ่งประกัน สาม ปียาวมากนะ ผมว่าไม่มีแบรนด์อื่นกล้าทำ
ฝาก ถึง Brother นิดหนึ่งค่ะ
ก็ฝากผมกับ Brother ไว้ด้วยนะครับ ผมก็นี่เรามี ที วี ซี ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ดึง ดี เอ็น เอ ที่เราตรงกันออกมาทำนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Brother นะครับเป็นเครื่องปริ้นที่อ่ะแน่นอนเรื่องคุณภาพดีอยู่แล้วแล้วยิ่งมานี้ด้วยที่มันเหมือนเป็นแบบ เป็น next step ของเขาแล้วที่เป็น major change เลยจริงๆ ก็อย่าอย่าพลาดนะครับ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด เอ้ย วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนครับ ซื้อได้ประกัน สาม ปี รีบไปตาม
อ่ะโอเคอัปเดตแผนนิดนึงค่ะ เกิดเหตุอะไรขึ้นคะ
ครับ เรื่องของเรื่องคือผมอะ ผมอะจองทริปไปสโนว์บอร์ดกับเพื่อนมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้ว
อ่ะ
แล้วก็คือยังไงมันก็ต้องไปเนาะไปตอนกุมภา แล้วก็พอไปปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นแล้วมันก็จะมีลมบ้างเป็นปกติ แต่ว่าเราก็ใส่ protection นะแต่เหมือนแบบวันสุดท้ายที่เราเล่นมันน่าลมเยอะไปหน่อยประมาณแบบสิบยี่สิบรอบอะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกปวดๆนิดนึง
อ่ะ อ่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่มาก เราก็ไปทำอาหารให้เพื่อนกินคือเราไปกรุ๊ปใหญ่อะเป็นสิบสี่คน เออมันก็ยังใช้งานได้ปกติ วันกลับก็คือยกกระเป๋าอะไรหนักๆไป แต่พอไปถึงสนามบินผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเริ่มพลิกอย่างนี้ไม่ได้ละ
อ่ะ
มันมันเริ่มได้แค่นี้ละคนปกติแล้วเหมือนเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้างนี้ทำไม่ได้
อ่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ เพราะผมเคยกระดูกแตกไปรอบหนึ่ง
อ่ะ
กลับมาก็เลยลองไปเอ็กซเรย์ดูเขากระดูกปกติฮะไม่แตก แต่หมอสันนิษฐานว่าเออเอ็นน่าจะอักเสบเอ็นอาจจะฉีกหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้อง make sure ก่อน
อืม
ก็เลยไป เอ็ม อาร์ ไอ หมอเขาว่าเอ้ย ตอนแรกยังไม่ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนแรกเขารอดูอาการก่อนประมาณสักห้าวัน
อ่ะ
เฮ้ยมันดูไม่ดีขึ้นงั้นส่ง เอ็ม อาร์ ไอ เลย แล้วก็ไปฟังผล เอ็ม อาร์ ไอ มาเมื่อวานตอนเช้านะฮะ คือเรารอจบคอนเสิร์ตก่อนเราค่อยไปฟัง
อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวหน่อย
อ่ะ
ก็ได้ผลสรุปว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ไปผ่าล่ะ
ว่า
ครับผม แล้วก็ใส่เฝือกต่อ
ก็คือ
เอ็นฉีกฮะฉีกจริงๆ
เอ็นฉีก
ใช่ครับ
ฉีกเลย
ฉีกฮะฉีกเยอะอยู่
แล้วตอนนี้ตอนนี้ต้องแบบ
อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้พันแล้วก็ใส่อย่างนี้อย่างเดียวนะ
maintain มันยังไงบ้าง
มันเป็นเฝือกอ่อนนะ คือถ้าเห็นมันก็จะมีตัวเฝือกที่มันดามไว้ คือเขาต้องดามถึงข้างบนเพราะว่าป้องกันการที่มือเราขยับแบบ
อ๋อแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับเพื่อน
หนึ่งคือเราบอกเรารับปากไว้แล้วด้วย แล้วก็ตั้งแต่เราเห็น พี พี ซ้อมคือ พี พี ก็ซัดแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราจะไม่ร้อยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหนึ่งคือ
อ่า
responsibility ของเราเรารับแล้วยังไงเราต้องเต็มที่สองก็คือเขาเต็มที่กันมาสุดๆแล้วอ่ะเราก็ต้องใส่เต็มแล้วเดี๋ยว ไปให้สุดอยู่ที่ผ่านี่
นี่สองวันเต็มๆที่ต้องคือเราก็โชว์จัดเต็มคือเหมือนมีหลายคนบอกว่าเต้นเกินเพื่อน
ไม่เกินหรอกเฮ้ยอันนี้ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตต้องอย่างแรกขอขอบคุณน้องพีพีแล้วก็ขอขอบคุณพี่เบลสุพลนะครับผม ppkritt เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยที่ให้เกียรติ Nine by Nine นะ เชิญมาแล้วก็ได้ทำให้ Nine by Nine กลับมารวมตัวกันกลับมา on stage ด้วยกันอีกครั้ง
ใช่
เก้า
อ่ะ
มีนาพอดีด้วยครบรอบ หก ปี
ใช่
ที่ยุบไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจดีใจ
หลายคน หลายคนดีใจมากๆกับเป็นวันครบรอบด้วยแล้วก็นายไม่ได้ได้ไปอยู่ Impact ด้วยกัน
ได้อยู่กับพีพีด้วยต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเออคือแบบมันก็ก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนความรู้สึกเดิมๆก็
ใช่ใช่ได้อยู่กับพีพีด้วย อ่า
กลับมาเหมือนกันนะครับผม
พีพีกล่อมยังไงคะ
อะไรนะฮะ
พีพีเขาไปกล่อมเราเก้าคนไม่ใช่เรื่องง่าย
เอาจริงถ้าไม่ใช่พีพีผมอาจจะไม่ไปด้วยนะ
วิ
คือแบบมันมันก็มีแบบอุ้ยยาโทษค่ะ ตอนนั้นก็พี่เบลเขาก็โทรมาไง แล้วคือเราก็แบบ เราอยู่แต่ในครัวแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าเรายังแบบกระดูกกระเดี่ยวเรายังแบบขยับได้อยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ แต่แบบพอเราเห็นความตั้งใจของเขาว่าเออพีพีเขาแบบอยากให้ Nine by Nine มาจริงๆประจวบเหมาะกับการที่มันมีความบังเอิญในวันที่ เก้า มีนาด้วย แล้วก็ Nine by Nine เราก็ไม่ได้รวมกันมานานแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเออ why not
เออ
ก็เลยได้กลับมารวมกันครับ
มัน fulfill เราไหมอะ
fulfill นะ ผมว่ามันแบบมันหนึ่งคือความรู้สึกเดิมๆเนาะที่กลับมาการที่อยู่กับเพื่อน feeling กันตอนซ้อมตอนเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมันก็กลับมาหมดเลย เราได้เจอกันในวันที่แบบแต่ละคนแยกย้ายกันไปเติบโตในหนทางของตัวเองเงี้ยฮะแล้ววันหนึ่งพอมันมาเจอกันมันแบบเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันห้าหกปีแล้วมา catch up กันอ่ะมันก็จะมีมุมมองหลายๆอย่างที่แบบ
อ่ะ
เออ พวกมึงโตกันแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าพวกเรายังกระดูกกันดีกันอยู่
ก็ อดีตก็เคยแรงอยู่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
อ่า ยังยังใช้ได้ยัง
<laughs> ยังใช้ได้อยู่
อ่ะ มาอัปเดตหน่อยเพราะว่าเราหันหน้าจากหันหน้าจากวงการหน้าสื่อเลยไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ทำอะไรเลยนะนอนไปเรื่อยๆหยอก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 ก็ทำหลายอย่างอะคือที่จริงผมอะยังยังยังทำเอ่อยังทำการแสดงอยู่แหละแต่แค่แบบ คนอาจจะไม่ได้เห็นเยอะเพราะว่าเราไม่ได้รับเยอะด้วยอะไรแบบเนี้ยครับผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมอะไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้วไม่จริงนะผมขอยืนยันตรงนี้ว่าผมยังรับอยู่นะทั้งงานการแสดงทั้งวงการบันเทิงแต่แบบก็เข้าใจแหละว่าภาพที่มันออกมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นร้านการทำอาหารมากกว่าคือก็ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เรารักอินแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแบบไม่ใช่
อ่ะ อ่ะ
side job แต่เป็น main job เลยเหมือนกันก็ แอบฝากของเลยแล้วก็แอบฝากงานเลยแล้วกันเราก็มีทะเลใจนะฮะอยู่ทองหล่อสิบสามโครงการ Clean Space นะ ผมคิดเมนูเองทุกอย่างร้านนี้แล้วก็ทะเลใจเดี๋ยวมันจะมีทะเลใจที่เป็น flagship ใหม่
อ่ะ
อีกประมาณสามเดือนข้างหน้าอยู่ที่บางนาอันนี้แอบเกริ่นไว้ก่อนนะครับผมโครงการ The Glass Market แล้วก็มีเอ่อ Black Cabin Bar นะอยู่ตรงทองหล่อแล้วก็มีที่สมุยนะฮะเป็นพายสมุยอันนี้เป็น Beach Beach Club
อืม
ฝากไว้มีสี่มีสี่ที่ตอนนี้
มีสิ่งที่อันนี้เป็นธุรกิจที่เราแบบเดินหน้าเต็มตัวเลย
ใช่คือเราก็คือเราชอบอยู่แล้วด้วยเนาะทาง เอฟ แอนด์ บี มันก็เหมือนแบบ อย่างที่บอกเวลาเราทำแล้วพอเราเจอสิ่งที่ชอบอ่ะการที่เราได้อยู่กับมันเรื่อยๆมันมัน happy ดีครับผมแล้วถ้าทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินด้วยมันจะ happy มากกว่า
อ่า
อย่างเช่นกินเหล้า
อ่ะ
หยอก
แสดงว่าเราเราเรามี passion กับสิ่งนี้มากๆ
ครับ โอ๊ยเจ็บ
คือคือแบบมันเหมือนคือเหมือนตอนเนี้ยคือพอเราไปเหมือนจะเบนสายไปทำอาหารแล้วหลายคนก็กลัวกลัวว่าเราจะหันหน้าเข้าครัวเลย
ก็หันหน้าเข้าครัวอยู่นะจริงๆหันหน้าเข้าครัวอยู่แต่ว่า
อ่า
คือผมรู้สึกว่าการที่เราหันหน้าเข้าครัวมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องหันหลังให้การแสดงอ่ะเออเพราะว่าสาธุสองถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
อืม อ่า
<laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วอัปเดตกันหน่อยว่าสามสองมันจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นยังไงบ้าง
ผมเซ็น เอ็น ดี เอ ไว้อะแต่ผมจะพูดเท่าที่เขาฟ้องผมไม่ได้แล้วกันเนาะ
อ่า
ส่วนตัวผมผมอ่านบทแล้วผมผมว่ามันเข้มข้นขึ้น ผมน่าพูดได้แค่นี้แหละ เป็นอันนี้มันเป็นมุม personal ของตัวเองคือผมชอบ
อ่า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 
ชอบแบบคือผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่าซีซั่นหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายประเด็นที่แบบเออคนน่าจะชอบกันน่าจะพูดได้แค่นี้
อ่า อ่าแสดงว่ามันมี detail อยู่ที่
เอ๊ะ
มากกว่าเดิมอ่า
เอ๊ะมีครับมีมี
มี
คือ อันนี้พูดถึงหนังปกติเนาะการมีซีซั่นสองแน่นอนว่ามันต้องเข้มข้นกว่าเดิมอยู่แล้วมันมีเรื่องอื่นที่จะมาเล่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผมอันนี้ต้องบอกทาง
อ่า
Netflix ว่าเมื่อไหร่
อ่า ไปปีนี้ไหมหรือว่า ยังไง
เขาเหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าปีนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไลน์อัพบอก
เขาประกาศไปแล้วปะ
ยังไม่ชัวร์
เขาพูดแล้วเนาะ พี่โอเขาเขาบอกยังอ่ะว่าเขา on ปีเนี้ย Netflix อ่ะบอกแล้วเขาบอกเขาบอกแล้วเนาะโอเค
ค่ะ
on ปีนี้ฮะปีนี้
ได้ปีนี้ได้ดูแน่
อ๋อใช่เพราะว่าเขามีงานแถลง line up ไปแล้วไง
ๆใช่
ซึ่งสาธุอยู่ในปีนี้ครับ
อ่านอกจากสายล่ะรับงานอื่นๆไหม
ยังไม่มีอะไรเลยฮะติดต่อได้นะครับช่วงนี้ว่างมากแล้วก็อยากทำการแสดงมากนะครับ
ว่างมาก แล้วเราผ่านเนี่ยเราต้องใช้เวลาพักฟื้น
ก็เอ่อผ่าเสร็จปุ๊บก็น่าจะต้องใส่เฝือกอ่อนต่อเพื่อให้มันสมานดีอีกประมาณ หกถึงแปด อาทิตย์ แล้วก็กายภาพต่ออีกประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนั้นรับงานได้เต็มที่
ครับที่จริงเรารับก่อนได้แล้วเพราะ
อ่า
pre-production มันมันมือข้างเดียวมันก็ทำงานได้
อ่า อ่าอีเวนต์ยังรับได้อยู่
นะ อีเวนต์รับได้เอารับได้
ยังรับได้
เห็นแบบในไปในมารวมตัวกันเนี้ยเราจะมีแบบทำเพลงออกมาเพื่อแบบว่าเป็นการแบบว่ามีการ comeback reunion อะไรให้แฟนๆไหม
งั้นเดี๋ยวต้องโทรหาพี่เบลสุพลก่อนว่ารับทำไหม
อ่า ทำให้ไหมการรวมตัวรอบนี้จะยากกว่าเดิมไหม
ผมว่าก็ถามว่ารวมเก้าคนมาทำเพลงใหม่ด้วยกันเหรอ
ค่ะ
ผมว่าก็ <laughs> มันก็หลายๆองค์ประกอบรวมกันนะเนาะก็เอ่อไม่รู้แต่ว่าถ้ากินข้าวด้วยกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่ฮะ
อ่า
อยากนัดเพื่อนๆมาทำอาหารให้กินแต่ว่าอาจจะทุลักทุเลนิดนึงเพราะมีมือเดียว
อ่า แต่นัดการกันมันจะไม่ลำบาก
นัดกันลำบากไหม
ใช่เก้าคนเลยเนาะ
ก็ ก็คิวซ้อมเพิ่งคบกันเมื่อไม่รู้วันไหนเลยอ่ะก็นัดกันลำบากคือเขาพอแต่ละคนเรามีมีงานในสายทางของตัวเองเนาะการที่จะแมทช์คิวคิวนึงเนี่ยและเก้าคนมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับ
เราเราจองคิวล่วงหน้า
ใช่ต้องรอคิวล่วงหน้ากันสักสองสามเดือนอย่างเงี้ยถึงจะได้
แล้วมีโอกาสจะได้เห็นรวมตัวกันอีกครั้ง
เห็นกินข้าวด้วยกันอะเห็นแต่เห็นทำเพลงด้วยกันอันนี้ไม่รับประกัน
แต่ได้เห็นรวมตัวกันแน่ๆในอีกประมาณสองสามเดือนข้างหน้า
ครับ อุ้ยแล้วงั้นผมปักวันแล้วให้ทุกคนล็อกคิวตามผมเลยนะพวกมึงฟังนะกูล็อกคิวแล้วนะ
อ่า
เออ
โอเคขอบคุณค่ะเจมส์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนเราก็เป็นเชล